สวัสดีครับนักเรียนป .สี่ นะครับวันนี้เรามานะครับดูบทเรียนย้อนหลังนะครับถ้านักเรียนยังไม่ได้เข้าเรียนในการเรียนวันปกติ นักเรียนสามารถเรียนสามารถมาเรียนย้อนหลังได้นะครับในเรื่องของวัฒนธรรมท้องถิ่น จะอยู่ในหน่วยที่สองนะครับบทที่สองนะครับก็เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ไม่ยากและสั้นๆและเข้าใจง่ายนะครับ เรามาดูก่อนว่านะครับความหมายของวัฒนธรรมเนี่ยคืออะไร เอาง่ายๆวัฒนธรรมก็คือการใช้ชีวิตนะครับการดำเนินชีวิตของคนในสังคมไทยเนี่ยที่สืบต่อกันมาเป็นเป็นระยะเวลาที่ช้านานนะครับไม่ว่าจะเป็นภาษาการแต่งกายและพิธีกรรมต่างๆประเพณีนะครับ และยังมีอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับนักเรียนวัฒนธรรมนะครับเป็นสิ่งที่ดีงามนะอย่างแรกเลยนะครับวัฒนธรรมเนี่ยควรค่าแก่การนำไปประพฤติปฏิบัติต่อกันนะครับและสืบสานกันต่อนะครับ อย่างวัฒนธรรมไทยเองเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์ของตัวเองเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการพูดจาไพเราะการแต่งกายอ่อนหวานนะครับแล้วก็การกตัญญูต่อบิดามารดาอย่างนี้เป็นต้นครับการทำความเคารพผู้ใหญ่นะครับที่เด็กต้องทำความเคารพผู้ใหญ่ด้วยการไหว้อย่างนี้เป็นต้นนะครับวัฒนธรรมที่สามารถถ่ายทอดได้นะครับวัฒนธรรมสามารถถ่ายทอดได้นะครับไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมอะไรก็ตามนะครับแต่ละพื้นที่ก็จะไม่เหมือนกัน การสั่งสมทางของทางวัฒนธรรมเนี่ยนะครับของบรรพบุรุษเนี่ยจะถูกถ่ายทอดสู่ลูกหลานเนี่ยครับนะครับเป็นการสืบสานและอนุรักษ์ไว้สืบต่อกันมาเช่นพ่อถ่ายทอดความรู้ให้แม่นะครับไม่ว่าอาจจะเป็นการดำนาเกี่ยวข้าวทำงานฝีมือต่างๆเป็นต้นนะครับนะฮะพูดถึงวัฒนธรรมนะครับปัจจุบันนี้โลกเราก็ค่อนข้างเปลี่ยนไปเยอะนะครับมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นตึกราบ้านช่องการอยู่อาศัยการดำรงชีวิตนะครับจะเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยตามกาลเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อการเรียนหนังสือสมัยก่อนเราเรียนไปเรียนที่วัดปัจจุบันเราเรียนที่โรงเรียนนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเด็กก็จะไปวิ่งเล่นปัจจุบันเด็กก็จะเล่นสมาร์ทโฟนเยอะขึ้นนะครับบ้านทรงไทยในอดีตปัจจุบันก็จะเป็นตึกราบ้านช่องต่างๆนะครับประเภทของวัฒนธรรมนะครับวัฒนธรรมทางวัตถุนะครับเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นจากภูมิปัญญาของบรรพบุรุษและถ่ายทอดสืบความรู้เช่นเครื่องมือเครื่องใช้โบราณสถานต่างๆโบราณวัตถุวัดวาอารามบ้านเรือนเป็นต้นนะครับ วัฒนธรรมที่ไม่ใช่วัตถุนะครับ เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ นะครับ แล้วก็อาจจะเป็น วิถีการดำเนินชีวิตของคนไทย นะครับ เป็นภาษาถิ่นกริยามารยาทระเบียบแบบแผนความเชื่อค่านิยมศีลธรรมต่างๆนะครับ จารีตประเพณีต่างๆ ความแตกต่างทางวัฒนธรรมนะครับ ประเทศไทยเนี่ยนะครับเป็นสังคมที่มีการอยู่ร่วมกันของหลายเชื้อชาติหลายภาษา มีธรรมเนียมที่ต่างกัน นะครับ บางทีก็มาจากทางมาลายู บางทีมาจากทางประเทศจีน บางทีมาจากหลายๆประเทศรวมๆกันนะครับ เพราะฉะนั้นประเทศไทยจะมีความหลากหลายทางภาษาทางด้านอาชีพ ขนบธรรมเนียมประเพณี นะครับ ต่างๆ จะมารวมกันอยู่ในประเทศไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนนะครับก็ ห้ามนะครับไปดูถูกวัฒนธรรมของ คนอื่นเขานะครับ แต่ให้เกียรติซึ่งกันและกัน วัฒนธรรมทางภาษานะครับ อย่างแรกเลยที่เราอยากให้รู้จักคือภาษาถิ่นนะครับ อย่างภาคเหนือก็จะมีภาษาเหนือ ภาคอีสานก็จะมีภาษาอีสานนะครับ ภาคตะวันออกก็จะมีสำเนียงกับภาคกลาง ดูเหมือนจะใกล้กันแต่ก็จะมีสำเนียงที่แตกต่างกันไป นะครับ ภาคใต้ก็จะมีภาษาของภาคใต้ นะครับ วัฒนธรรมทางด้านการกินนะครับ อาหารเหนือก็จะมี อย่างที่เราเห็นนะครับ อาจจะเป็นเอ่อข้าวซอยนะครับเอ่อน้ำพริกหนุ่มนะครับ แคบหมูไส้อั่วอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้คือภาพของอาหารเหนือ นะครับ ภาพของอาหารภาคกลางก็จะเป็นพวกแกงเขียวหวาน น้ำพริกปลาทู และยังมีอื่นๆอีกนะครับ ต้มยำกุ้งด้วยนะครับ ที่เป็นของขึ้นชื่อ นะครับ ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมี ลาบส้มตำนะครับ อ่อมต่างๆ อาจจะเป็นพวกนะฮะ ต้มต่างๆนะครับ ต้มเนื้อต้มอะไรอย่างนี้เป็นต้นก็จะเป็นของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นะครับ จริงๆคุณครูก็อยากจะเอาภาพซอยจุมาด้วยนะครับ แต่ก็เกรงใจ นะครับ ภาคใต้นะครับ หมูฮองแกงคั่วนะครับ กุ้งผัดสะตอ อันนี้ก็เป็นอาหารใต้นะครับ วัฒนธรรมด้านการแต่งกายนะครับ เนื่องจากประเทศไทยเนี่ยมีหลายภูมิภาคก็จะมีการแต่งกายที่แตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือกลางใต้ นะครับ เหนือกลางใต้นะครับ แล้วก็ตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็จะมีลักษณะการแต่งกายพื้นบ้านที่ต่างกันไปนะฮะ การแสดงนะครับ และการละเล่นพื้นบ้านนะครับ ภาคเหนือก็จะมีฟ้อนเล็บฟ้อนเทียน ภาคกลางก็จะมีลำตัด ลิเกเต้นกำรำเคียวเพลงเรือ นะครับ เอ่อ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มีหมอลำนะครับ แล้วก็เครื่องดนตรี นะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์ โปงลางแคน เซิ้งต่างๆนะครับ ภาคใต้ก็จะมีลำมโนรานะครับ หนังตะลุงนะครับ ลองเง็กนะครับ ลิเกฮูลูนะครับ เดี๋ยวนักเรียนก็จะได้เห็นภาพนะครับ ได้รู้จักนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพนะครับ อันแรกเนี่ย นะครับ ก็จะเป็น นะครับ จะเป็นฟ้อนของภาคเหนือนะครับ ทุกอย่างเป็นฟ้อนนะครับ ฟ้อนเล็บนะครับ เห็นไหมครับ จะมีเล็บยาวๆ ฟ้อนเทียนก็จะมีเทียน นะครับ ฟ้อนนะครับ ฟ้อนเงี้ยวนะครับ อันนี้ก็เป็นฟ้อนเงี้ยวนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ ภาคกลางก็จะเป็น นะครับ เพลงเรือนะครับ ก็จะเป็นการร้องตอบโต้กันบนเรือ นะครับ ลำตัดนะครับ จะเป็นการร้องลำตัดแซวกันไปแซวกันมา ลิเกนะครับ เราจะเห็นได้ทั่วไป นะครับ แล้วก็ เต้นกำรำเคียวนะครับ อันนี้นะฮะ จะเกี่ยวกับชาวนานะฮะ หมอลำนะครับ ภาคอีสานนะ เซิ้งนะครับ โปงลางนะ แสดงโปงลาง แบบแคนนะครับ สองอันนี้จะเป็นเครื่องดนตรีนะครับ ภาคใต้ก็จะเป็นนะครับ เอ่อ โนรานะครับ หนังตะลุง ลองเง็ก และก็ลิเกฮูลูนะครับ ประเพณีพื้นบ้านนะครับ เนื่องจากในภูมิภาคแต่ละภูมิภาคเนี่ยก็จะมีความเชื่อที่แตกต่างกันไป เรามาดูภาคเหนือนะครับ อย่างอันแรกเลยคือ พิธีสืบชะตานะครับ อันนี้เป็นพิธีสืบชะตา จะจัดขึ้นเพื่อแบบต่ออายุให้แก่ตนเอง ญาติพี่น้องบ้านเมือง ความเจริญรุ่งเรือง ความเป็นสิริมงคล จะเป็นพิธีสืบชะตานะครับ ของภาคเหนือนะฮะ เรามาดูภาคกลางบ้าง ตักบาตรน้ำผึ้งครับ ก็จะใช้น้ำผึ้งในการใส่บาตร นะครับ ก็เป็นการถวายเภสัชนะครับ หรือยาแก่พระสงฆ์นะครับ ในครั้งสมัยพุทธกาลเนี่ย เมื่อพระสงฆ์เกิดอาพาธเนี่ยนะครับ พระพุทธเจ้าทรงมีพุทธาอนุญาตให้พระสงฆ์นั้นฉันน้ำผึ้งได้ นะครับ ถือว่าเป็นยาจึงมีธรรมเนียมการถวายน้ำผึ้งสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบันนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ อันนี้ทุกคนจะคุ้นเคยกันดีนะครับ ประเพณีบุญบั้งไฟเป็นพิธีที่จัดขึ้นเพื่อเป็นพิธี เอ่อ เพื่อขอให้ฝนตกตามถูกต้องตามฤดูกาล นะครับ ก็จะมีการทำบั้งไฟแล้วยิงขึ้นไปบนฟ้านะครับ เป็นความเชื่อท้องถิ่นนะครับ ภาคใต้ประเพณีสารทเดือนสิบนะครับ เป็นประเพณีที่ได้รับอิทธิพลมาจากศาสนาพราหมณ์ฮินดู นะครับ เป็นการอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะฮะ สาเหตุที่ทำให้วัฒนธรรมท้องถิ่น เอ่อ ของท้องถิ่นแตกต่างกัน นะครับ อย่างแรกเลยคือความหลากหลายทางเชื้อชาติ ความแตกต่างทางภูมิศาสตร์ และรูปแบบการดำเนินชีวิตนะครับ มันก็เลยทำให้วัฒนธรรมท้องถิ่นของแต่ละที่แตกต่างกันไปนะครับ คุณครูอยากจะบอกว่าวันนี้ไม่มีการบ้านนะครับ แต่อยากให้นักเรียนทบทวนหนังสือนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ